สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยนันท์เทพลักษณ์นะคะ เป็นพยาบาลประจำหน่วยพยาบาลด้านป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการให้อาหารทางสายยางนะคะ จะมีขั้นตอนนะคะ แล้วก็การเตรียมดังนี้ค่ะ เริ่มจากอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกระบอกให้อาหารนะคะ จะเป็นแบบ 50 ซีซีนะคะ โดยเฉพาะจะต้องเป็นปลายกระบอกที่จะต้องโปร่งนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากไซริงฉีด 50 ซีซี ซึ่งปลายกระบอกจะยาวแล้วก็ผอมค่ะ ถัดไปนะคะถาดสำหรับใส่ไซริงนะคะ ถ้าที่บ้านไม่มีเทรลักษณะแบบนี้นะคะ เราอาจจะสามารถใช้กล่องพลาสติกที่สะอาดนะคะบรรจุไซริงของเราได้ค่ะ ถัดจากนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเหยือกนะคะ ตามปริมาตรเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปริมาตรประมาณ 500 ซีซีนะคะหรืออาจจะใช้ กระบอกตวงพลาสติกนะคะ ที่เรา มีปริมาตรกำหนด 500 ซีซีก็ได้ค่ะ แก้วน้ำค่ะสำหรับเตรียมน้ำไว้ล้างสายนะคะ แล้วก็เหยือก โกร่งนะคะ ในเรื่องของการบดยาค่ะ แก้วยาเม็ดและแก้วยาน้ำนะคะ เตรียมไว้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือสำลีนะคะ ชุบน้ำต้มสุกไว้ 2 ก้อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดสายค่ะ นมนะคะตามที่แพทย์กำหนดค่ะ แล้วแต่ชนิดที่หมอจะระบุไว้นะคะ ส่วนการผสมนมนะคะ ก็ตามที่หมอแนะนำนะคะ ว่าจะให้ตักปริมาตรเท่าไหร่นะคะ หมอหรือทีมแพทย์จะบอกปริมาณ แล้วก็กำหนดมาให้นะคะ เราก็ตักไปตามที่เขากำหนดเลย น้ำนะคะที่จะมาผสมละลายนม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำที่ต้มสุกนะคะ แล้วก็ อุ่นนิดๆเหมือนเราชงนมให้กับเด็กก็จะดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ สมมติว่าเวลาการตักนมนี่ก็สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ได้ปริมาตรนะคะ ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ อาจจะใช้ช้อนปาดนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ ใส่เหยือกนะคะ สมมติว่านี่เราตักนมตามที่หมอแนะนำแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะผสมน้ำนะคะ สมมติว่าอันนี้ หมอให้ 200 ซีซีนะคะ ใส่น้ำเข้าไป น้ำต้มสุก ที่สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการคน ให้เนื้อนมนะคะ รวมกันกับน้ำนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่าให้จับเป็นก้อนนะคะ ใส่ไปถึงขีดปริมาตรที่หมอกำหนดเลยค่ะ ถ้า 200 ก็ใส่ไปจนทั้งถึง 200 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมนมเสร็จเรียบร้อยแล้วโทษค่ะเตรียมนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเตรียมยานะคะ ถ้าเป็นยาเม็ดนะคะ ใช้วิธีการบดยานะคะ เอาตัวเม็ดยาใส่ในโกร่งนะคะ บดนะคะให้เม็ดยานะคะ แตกตัวแล้วก็บดให้ยาละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สำหรับยาที่เป็นแคปซูลนะคะ ให้ปอกแคปซูลออกนะคะ เอาผงยานะคะใส่ก็ได้นะคะสำหรับยาน้ำเราก็เตรียมใส่แก้วไว้ค่ะ ตามปริมาตรที่หมอกำหนด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการให้อาหารกับคนไข้นะคะ โดยปกตินะคะ ทางโรงพยาบาลจะแนะนำให้อาหารตามมื้อ ของคนไข้นะคะ อาจจะเป็น 4 มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็ปริมาตรตามที่หมอแนะนำนะคะ ถ้า 4 มื้อถ้าเราอยู่ที่บ้าน ก็แนะนำง่ายๆเลยค่ะ ห่างกันประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ เช่น 8 โมงเที่ยงนะคะ 4 โมงเย็นแล้วก็ 2 ทุ่มค่ะ บางรายนะคะหมออาจจะต้องแนะนำในเรื่องของการให้น้ำระหว่างมื้อค่ะ เราสามารถให้ได้นะคะในช่วงหลังให้อาหารไปแล้ว 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่ที่หมอกำหนดเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ เวลาเราจะให้อาหารทางสายยาง สิ่งแรกก็คือตัวคนไข้เองนะคะ ก็ต้องอยู่ในท่านั่งนะคะ หรือว่าอยู่ในศีรษะสูงนะคะ 45 องศาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดูนิดนึงนะคะว่าความสะอาดของปากฟันนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมทำความสะอาดในช่องปากฟันให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับคนที่เจาะคอนะคะ แล้วก็มีเสมหะนะคะ เราสามารถดูดเสมหะออกให้เรียบร้อยก่อน ที่จะให้อาหารทางสายยางนะคะ เพื่อป้องกันการสำลักระหว่างการให้ค่ะ มาดูกันนะคะ สิ่งที่สำคัญต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ถือว่าเราล้างมือฟอกสบู่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราจะให้ ทดสอบดูก่อนนะคะว่าคนไข้ ตำแหน่งของสายอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมไหมนะคะ สมมติว่านะคะตรงนี้เป็นปลายจมูกของคนไข้นะคะ สิ่งที่หมอใส่เข้าไปสายนี่จะไปอยู่ในกระเพาะของคนไข้นะคะ เพราะฉะนั้นเราให้เราสังเกตนะคะ จุดขีดนะคะว่าอยู่ พ้นจากตำแหน่งจมูกของคนไข้ สักประมาณเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นปลายจมูก ถ้าเราวัดแล้วคืบนี้ประมาณอยู่ปลายนิ้วของเรา ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หมอวัดแล้วนะคะ ว่าอยู่ในกระเพาะอาหาร วันหนึ่งถ้าเราไปให้อาหารทางสายยางแล้วพบว่าปลายสายเลื่อนมานะคะ ประมาณ 2 นิ้วมือ หรือว่าเลื่อนหดเข้าไปประมาณ 2 นิ้วนะคะ อันนี้เนี่ยแสดงว่า ปลายสายอาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งที่หมอกำหนดแล้วค่ะ อันนี้ก็แนะนำนะคะไปติดต่อที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เพื่อให้หมอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าปลายสายอยู่ในกระเพาะหรือเปล่านะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก่อนที่จะให้นะคะ เราจะต้องพับสายนะคะ แล้วก็ เอาสำลีนะคะ พับสายไว้นะคะ เปิดจุกออกนะคะสำลีเปียกก้อนแรกนะคะ เช็ดรอบๆนะคะ เพื่อทำความสะอาด ปลายสายนะคะ นำกระบอกให้อาหาร นะคะ ทดสอบว่าปลายสายของเรานะคะ อยู่ในกระเพาะอาหารจริงไหมนะคะ ใช้วิธีการประกอบเข้ากับตัวสาย ดูด นะคะออกมานะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าอาหารย่อยได้หมด เราจะสังเกตว่าสิ่งที่เราดูดได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำย่อยนะคะ อาจจะมีลักษณะสีเหลืองเขียวออกมานะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ แสดงว่าอันนี้เป็นน้ำย่อยนะคะ ให้เราดันกลับไปได้ค่ะ แต่ถ้าท่านดูดออกมาแล้วนะคะ ได้เลือดนะคะ หรือว่าสีเป็นน้ำล้างเนื้อนะคะ หรือเป็นสีสนิมนี้แสดงว่าอาจจะมีเลือดออกในกระเพาะอาหารค่ะ อันนี้ให้งดให้นะคะ แต่ถ้าท่านดูดมาแล้วนะคะ ได้นมออกมานะคะ มากกว่า 50 ซีซีนะคะ ตามปริมาตรที่ท่านเห็น อันนี้ท่านอาจจะชะลอการให้นะคะ เลื่อนไปประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงแล้วกลับมาให้ใหม่ค่ะ แต่ถ้าดูดมาแล้วนะคะ อย่างที่ว่านะคะเป็นเพียงแค่น้ำย่อย หรือว่าปริมาตรนมไม่ถึง 50 ซีซีท่านสามารถให้นมต่อได้เลยค่ะ วิธีการให้นะคะปลดปลายสายออกก่อน เสร็จแล้ว ถอดส่วนของกระบอกออกนะคะ ขณะเดียวกันท่านต้องพับนะคะ สายไว้ตลอดนะคะ เพื่อป้องกันลมไม่ให้เข้าไปในกระเพาะค่ะ ประกอบตัวไซลิงกลับไปเหมือนเดิมนะคะ นมที่เราชงเตรียมไว้นะคะ เทนมที่เราชงเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ไปทีละประมาณ 50 ซีซีหรือ 1 บ้องก่อนค่ะ หลังจากเทไปเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าลักษณะสังเกตนิ้วที่เรา พับสายไว้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีสายลงไปในกระเพาะนะคะ ยังไม่มีอาหารลงไปในกระเพาะนะคะ เมื่อเราปล่อยสายนะคะ ตรงนี้อาจจะต้อง จับให้ดีนะคะ ถ้าเราจับไม่ดีตรงนี้อาจจะเป็นปัญหานะคะ ให้นมหกได้ การไหลของนมก็เช่นเดียวกันค่ะสำคัญนะคะ เวลาเราปล่อยสายนะคะ จะเห็นว่านมจะไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลก นะคะ ถ้าเรา ยกกระบอกให้อาหารสูงมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะวิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ระหว่างการให้เนี่ยต้องสังเกตด้วยนะคะ ว่าคนไข้เนี่ยมีไอไหมนะคะ หรือว่า มีเสมหะไหมหรือสำลักอะไรหรือเปล่า ถ้าเห็นลักษณะแบบนั้นให้หยุดให้ค่ะ ลดต่ำลงนะคะ ท่านอาจจะให้นมเร็วเกินไปนะคะ งั้นเวลาให้นะคะท่านอาจจะยก ปลายกระบอกที่ให้นมเหนือกว่าระดับศีรษะประมาณ 1-2 ฟุตได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่ามันไหลเร็วไปหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นดูจังหวะการไหลด้วยนะคะ ถ้าไหลเร็วสามารถลดต่ำได้ค่ะ เราให้ไปเสร็จโทษนะคะ อันนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยพอนมใกล้จะหมดนะคะ ท่านต้องรีบให้ต่อทันทีนะคะ พับสายไว้แล้วให้ต่อทันทีนะคะ อย่าให้เหลือเป็นลม อันนี้จะเป็นลมเข้าไปในกระเพาะนะคะเพราะฉะนั้น ต้องไม่ควรนะคะ พอใกล้แล้วท่านต้องพับสายแบบนี้นะคะ พับสายเพื่อที่จะไม่ให้ลมเข้าไปในตัวคนไข้เยอะนะคะ สมมติว่านี้เราให้อาหารครบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะให้น้ำล้างสายนะคะ เป็นการล้างนมนิดนึงนะคะสัก50 ซีซีก่อน แล้วประมาณ20 ซีซีก็ได้ค่ะ ล้างสายนิดนึงนะคะ แล้วเราถึงจะให้ยาที่เราเตรียมไว้ค่ะ ยาที่เราบดเตรียมไว้ในโกร่งนะคะ เราใส่ในถ้วยเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำตามไปนิดนึงละลายตัวยานะคะสมมติว่าละลายตัวยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตัวเนื้อยาเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันดี แล้วเราก็ มาเทใส่ในกระบอกให้อาหารทางสายยางนะคะ ขณะให้นะคะ ฉะนั้นที่สำคัญต้องบดให้ละเอียดนะคะ ถ้าบดไม่ละเอียดจะทำให้เกิดจากการจับเป็นก้อนทำให้เกิดการอุดตันของกระบอกให้อาหารได้ค่ะ ระหว่างให้นะคะก็จับโยกไปก็ได้ค่ะ พับสายนะคะทันทีนะคะ ถ้ามียาน้ำก็เติมยาน้ำต่อไปได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างสายค่ะ ด้วยน้ำโดยปกติหมออาจจะให้ตามน้ำได้ประมาณ 50-100 ซีซีนะคะ เวลาให้ก็ไม่ต้องรีบให้ไปทั้งหมดนะคะ เป็นการไล่สายไปเรื่อยๆ เป็นการล้างสายนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สายเราสะอาดนะคะ พอเห็น ปลายสายนะคะ ใกล้จะหมดแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ให้ไปเรื่อยๆ เป็นการล้างสายค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งจะไม่มีเศษค้างๆนะคะแม้กระทั่งตัวยานะคะ จะถูกไล่ไปหมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ยาให้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลดกระบอกไซลิงออกไปนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะสำลีเปียกก้อนที่2ค่ะ นี่ใช่ไหม เช็ดนะคะสำลีเปียกก้อนที่2เช็ด คราบนมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วปิด จุก นะคะให้แน่นนะคะ แล้วก็หลังจากให้แล้วขอโทษนะคะนิดนึงไล่น้ำนิดนึงค่ะโอเค นะคะ ให้แน่น หลังจากให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดท่าคนไข้ให้อยู่ในศีรษะสูงนะคะ หลังจากให้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะไม่ควรจะให้นอนราบเลยนะคะ เท่านี้เองนะคะ การให้อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ หลังจากให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ อุปกรณ์ที่ ให้อาหารเช่นกระบอกนะคะ อาจจะต้องต้มนะคะในน้ำต้มสุกนะคะสักประมาณ 15-30 นาทีนะคะ แล้วก็เก็บเอามาใช้ใหม่ในครั้งถัดไปได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการลวกนะคะด้วยน้ำต้มสุกนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อปราศจากเชื้อค่ะ ป้องกันไม่ให้คนไข้ที่ให้อาหารทางสายยางเกิดปัญหาเรื่องท้องเสียตามมาได้ค่ะ โอเคค่ะ เท่านี้เองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะสำหรับการให้อาหารทางสายยาง แล้วก็คิดว่านะคะคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ทุกคนนะคะ มีความมั่นใจในการให้อาหารทางสายยางมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานของเราได้นะคะ ที่หน่วยพยาบาลด้านป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพค่ะ เบอร์โทรค่ะ 02-419-7419 ค่ะ สวัสดีค่ะ